เห็นไหม สวัสดีนะคะ วันนี้พามาดูต้นลูกแพรนะคะลูกแพรนะคะลูกแพรไม้ไผ่ไม้ไทยเนี่ย <laughs> ดูนะคะลูกแพรนะคะ มีดกมากแล้วขึ้นข้างบนนู่นเลยค่ะ ลูกใหญ่นะคะ ทำยังไงดีนะคะเอาอะไรมาทำมาสอยดีนะคะต้องมาดูก่อนนะคะ นี่นะลูกเป็นอย่างนี้นะคะนี่ลูกใหญ่มาก ดกมากนะคะดกมาก ต้นแห้งๆนะคะต้นแห้งๆแต่ก็ดก อุ้ย นี่นะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ นู่นเลยนะคะ ก่อนนะจะให้ดู ดกนะคะดก นี่นะคะลูกแพรนะคะลูกแพรนะคะเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนฝรั่งเนาะเหมือนฝรั่งบ้านเราเลยเนาะ กินมันก็จะกรอบๆนะคะกรอบๆนะ
คล้ายๆพุทรา
ใช่ๆคล้ายๆกับพุทราบ้านเราเลยล่ะ กรอบๆนะคะได้ยินเสียงไหมกรอบๆกรอบกรอบ
เบนก็วัสอะไรวะ
โอ้ย อ๋อนึกว่าอะไรมาตอมดูดิผึ้งนะคะผึ้ง นี่นะคะผึ้ง เห็นอย่างนี้ดกเหมือนกันนะเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย
บ้านในแววเยอะไหมเนี่ย
บ้านเวียไม่มีเลย
ไม่เกิดเลยเหรอปีนี้นะ
<laughs> พี่ไปหาดูไม่เจอเลยอ่ะบ้านของไอเวลอ่ะ ค่ะมาดูนะคะนี่คือองุ่นนะคะองุ่นข้างบ้านนะคะองุ่นข้างบ้านค่ะ
เอาใบนี้
อ้าวนะจะเป็นแบบนี้นะคะลูกดกมากนะดก มีลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่ดกดกนะคะนี่ดกเลยนะ ปีที่แล้วก็ดกนะปีที่แล้วก็ดกดกเห็นไหมโอ้เยอะนะ ดกเหมือนกันนะนู่นข้างบนนู้นก็มีนะข้างบนนี้นะ มีมากนะนี่ก็ดก นี่นะคะลูกสวยด้วยนะปีนี้ถ้าฝนมันไม่ตกอ่ะ
นั่นเนี่ย
เนี่ยลูกสวยนะนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ นี่นะคะ มีต้นเดียวนะแต่ว่าเยอะมากนะดกมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ใบเขาเนี่ยเอาไปไว้ให้กระต่ายกินก็ได้นะกระต่ายก็ชอบกินเนี่ย นี่นะคะพวงเบิ่มเลยนะ นี่นะคะ ต้องรออีกสักหน่อยเนาะ จะเพิ่งเก็บเนาะอีกประมาณสักกี่วันดีอะ ดกนะดกนะ ดกมาก โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ